ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้มาติดตามสถานการณ์น้ำ
บ่
อยู่ทาง
แปลนบ่นะ
บ้านม่วงอ่อนนะครับ ตำบลดูทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดยโส้ธรแถวแถวบ้านผมนี่แหละครับ
โอ
นะครับ ตอนนี้น้ำอยู่ นะครับน้ำย่างเลยทะเลทะลักทะลักขึ้นมา
โอ้ได้ปลา
ทะลักท่วมเบิดแล้วนะครับตรงนี้เป็นเป็น
หาซื้อปลาเพิ่น
อ่าวันเหตุเป็น อ่า ฝายน้ำนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ไหลผ่านท่วม
นี่นี่นี่ว่างหน้ากันดับ
นะครับพื้นที่ นะครับเฮ็ดหน้าแหละครับ
จำได้ยัง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามัน
เจ้
ไอ้ตอนนี่โน่นโค้งนี่
ไหลผ่านถนนหม้องใดครับพี่น้อง
นี่โน่นนี่
เออหน้าผมก็บอกกัน
นะครับเดี๋ยวพาไปเลาะวันนี้นะครับ ดูน้ำ
อืมเออไปเยี่ยม
นะครับ แถวแถวบ้านเรานะครับ
โอ้
ก็
ไม่หลอด
แถวพื้นที่นี่ก็ส่วนมากก็เฮ็ด
เออหน้าหลอด
อ๋อนั่นมันถ่วมนะฝั่งเพิ่น
นาปังน้ำนะครับก็ตรงนี้พื้นที่กักเก็บน้ำแต่ว่าคันน้ำมาหลาย มันก็ ก็สิท่วมเนาะพี่น้องอันนี้ก็
ไปท่วมตลอด
ท่วมหมดแล้วนะครับ
นี่นี่หน้าไปกันดับแล้วที่เขาคืออย่างนี้นั่น
เดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งกันว่าเฮา
บ่
ครับ
สิได้เห็นน้ำหลายปานใดนะครับ อันนี้
หน้าไปกันดับ
เป็น เส้นแยกของแม่น้ำชีนะครับ มันก็สิไหลลงแม่น้ำชีคือเก่า นะครับ ของจังหวัดยโสธรเรานะครับ ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
หน้า
เจ้
ขี่ผ่านบ้านม่วงอ่อนมาไปทาง
หน้ายึดแต่หลังคา
ไปทางเอ่อ ข้ามไปอาจสามารถ
เอานี่นะโอ้
แม่ไป
จังซี่นะครับ มันมีสะพาน
ตะยานเนี่ย
นะครับนี่ครับเต็มเลย
น้ำท่วมอะไร
นะครับ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยโสธรนะสั่นเป็นว่า
เห็นทางพลาดเดี๋ยวก็บ่กล้าไปดอกติ
นะครับตอนนี้แหละครับน้ำท่วม
เอานี่เด้นี่เด้พ่อ
เออ
ข้างหน้านะครับ
นี่แล้ว
เออ
พื้นที่น้ำท่วมอ่ามีป้ายแล้วเห็นป้ายแล้วครับพี่น้อง
มีไหลแห้งเลย
เอาย่างไปเบิ่งเฮาจวนนี้ล่ะ
น้ำท่วมข้างหน้ารถเล็กไม่สามารถไปได้โอ้ยไปสิกล้าไปเนาะแห้งก็ดอกเดียว
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แห้งอยู่เลยเนาะ
เออ มี
โอ้ น้ำไหลแห้งครับพี่น้องนะครับ น้ำไหลผ่านมาจากทาง กุลาบ้านสามเพียทางเสลภูมินะครับ ก็สิไหลมา สมทบกันในลำน้ำยั่งนะครับ ลำน้ำยั่งก็สิ ถ้ามันระบายบ่ได้มันก็สิท่วมนะครับ นี่คือท่วม ทางพุ่นก็ท่วมนะครับ แถวพื้นนี่เป็นพื้นที่นาเบิดนะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ นี่ก็ท่วม น่าจะลึกอยู่นะครับ น้ำไหลแห้งนะครับ รถเล็กก็น่าจะผ่านบ่ได้นะครับ แต่เขายืนซื่อๆก็ ก็ถือว่าแห้งนะครับก็อันตรายนะครับ เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ ที่เราบ่รู้ว่ามันลึกบ่นะครับ มันจะเป็น น้ำยั่งเนาะพี่น้องนะครับ แบบนี้ ลึกมากครับโน่นครับ แต่ว่ามันก็สิมีหม้องสูงหม้องต่ำนะครับหม้องสูงหม้องต่ำหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องที่ ต่ำที่สุดแล้วนะครับเรื่อยไปอีกก็สิเป็นสะพานน้ำชีนะครับ ก็ ก็บ่กล้าไปนะครับ
น้ำไหลแห้งครับ
<laughs> เบิ่งน้ำรถครับ แห้งนะครับ ชูชีพก็บ่มีพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่ง ถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมแถวบ้านเรามาให้ชมกันนะครับนี่ครับ ไหลแห้งนะครับรถก็ รถใหญ่น่าจะไปได้ครับ แต่ว่าก็ระวังอันตรายนะครับ แต่ว่านี่มาดูเฉยๆนะครับมาดูสถานการณ์แถวบ้านม่วงอ่อนตำบลดู่ทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับพูด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพี่น้องนะครับ กับสวมเบิดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับจุดหลักๆที่ที่ท่วมหลายนะครับ พาไปเบิ่งบ้านมุมบ้านโนนจำปา นะครับ สิท่วมบ่นะครับ โอเคไปกันเลยครับ ครับมีสถานการณ์บ้าน
เริ่มคือแล้วบ้านนี้ก็ได้
โนนจำปานะครับเข้าไปในหมู่บ้านบ่ บ่ทันท่วมนะครับพี่น้องนะครับ เรื่องคางสีท่วมแล้วนะครับเรื่องคางน้ำเอ่อขึ้นมานะครับมันก็สิเป็นสายเดียวกันนะครับซ้ำ
ทางน้ำ
กับน้ำจำทางบ้านม่วงอ่อนนะครับน้ำนี่สิไหลลงไปบ้านม่วงอ่อนนะครับ
ม่วงเป็นตาย้าน น้ำมันบ่ค่อยคล่องปานใดดอก
นะครับก็สิไหลลงไปน้ำย่างน้ำซี่นะครับ อันนี้ก็ท่วม หน้าเบิดแล้วครับนะครับปากทางนะครับ บ้าน โนนจำปาสามเพีย มาเบิ่งอีกพื้นที่นะครับนี่ตรงพื้นที่สะพานบ้านโนนยางนะครับ เลยบันไม้ชุมพรมาตรงนี้ท่วมทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้น้ำหลายกว่าเก่าหลายครับ
นี่อันนี้ไปแล้วนี่
ปีที่แล้วยังบ่หลายปานนี้นะครับพี่น้องนะครับกะ
แม่น
นี่นะครับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดยโสธรที่ ที่ อยู่ไกลๆบ้านเฮานะครับเสลภูมิสิบสองกิโลนะครับ เส้นระหว่างยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับเสลภูมิร้อยเอ็ดยโสธรเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับก็ท่วมทุกปีครับเราทำ สี่เลนใหม่แล้วก็น้ำระบายเร็วขึ้นครับกสิลงไปพุ่นแล้วครับบ้านโนนจำปาบ้านม่วงอ่อนนะครับ มันกสิลงซี่ครับอันนี้แหละครับที่ ที่เป็นสาเหตุที่เฮาท่วมอยู่ทางบ้านม่วงอ่อนนะครับครับภูมิสำหรับวันนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมประมาณนี้นะครับ นะครับถ้าท่วมไรก็นี่สิมาถ่ายใหม่พี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อนะครับน้ำมาเร็วครับปีนี้ แต่ว่าฝนบ่ตกแห้งนะครับแต่ว่าน้ำมาจากทางอื่นหลายนะครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม